ไอ้ลูก
ลูก
อ่
คนหนึ่งก็
ลานนี่แหละ
าโดยโดยโดย
บ่มีอันนี้
เนาะ
ว่าง่ายก็มีห้างใหม่ๆร่วมนี่เบิดเนาะ
อืม
โอ้ย
เป็นเมืองลำแล่น่ะบ่บ่เป็นดอกยังมีผู้ชายอยู่เด้นี่
เออเป็นไหม
มีผู้ชายอยู่เด้นี่
เอองมหาก็มีผู้ชายอยู่
<laughs>
ใช่นี่แหละนั่งดีๆลูกอืมอยาก
เอ้ยเนาะ
อ่
กินผัก
อ๋อ
า
ก็ยังเอาเอาน้ำค่ะ
ยังแหละ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
คันคู่พี่
สบายดีกันเบิดสู่ผู้สู่คน
อืมนั่นก็ร้อง
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสีบ้านนาอีกแล้วเอามาพบมาพ้อกับบ่าวสีบ้านนาในมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มัน ไปชมมันโลดแล้วข่อยมาเลยจอง
พี่เด้ อพี่น้องเน้องมื้อนี้ <laughs> มาไกลอยู่เด้อพี่น้องเน้องมื้อนี้ มาอยู่ที่บ้านดงคันคูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
เออมันออกมายังเที่ยง ข่อยโทรให้มันออกไปข่อยคร้านกลับเขา
อ่า เดินทางมา นำกันสองคนพี่น้องเอ้ย
บ่บ่ข่อยกลับเขาข่อยไปเลย
มื้อนี้มา
ไป
ทางครอบครัว ของแม่เฒ่าอุ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ให้ป้าเหล่ไปอันว่า
อ่า มีทาง เอฟ ซี เพิ่นบอกให้แนะนำมาทางครอบครัวนี่แน่เพิ่นว่า โดยก็ คือว่ามี พายุเข้าพี่น้องเนาะ พัดเฮือนซานเพิ่น มุนมีตีต้อยเบิดพี่น้องเอ้ย แล้วก็
พามันขึ้นพาเราขึ้นไป
กับ คือว่าสิ จัดงานแต่งนี่ละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป ไปให้เราเป่าให้โลด
ว่าสิจัดงานแต่งนำบัดอ่าอันนี้พี่น้องเนาะ พายุเข้ามา เลยงานตกงานแต่งก็เลยล่มทลายพี่น้องเลยเนาะ
อืมอืมอืม
<laughs> งานแต่งก็เลยยกเลิกเลยบัดนี้
อืมอืม
อ่า หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ ยังบ่ค่อยฮู้หรือว่า จักรายละเอียดปานใดพี่น้องเอ้ยจังใดก็
เขามาอยู่เดี๋ยวนี้ เขามาอยู่เดี๋ยวนี้
โดยปะโอเคพี่น้องเนาะจังใดก็
ก็มาฮอดเดี๋ยวนี้
เข้าไปติดตามเมืองน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปฟัง
เออคันนี้ล่ะ
น้ำกันว่า พายุมาจังซั่นจังซี่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ย โดย อ่ะ เข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะโดย ฟ้าโตพี่น้องเอ้ย <laughs> แดดคักพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้แดดจ้าจ้าขนาด
อ๋อเด็ด
อืมเฮือนซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ละ
นี่เพื่อนของเพื่อนบ่เนาะว่าสิ
จักจังว่าจังใดเนาะ
โอ้
โอ้สองหลัง เตี้ยๆทรงทรงสีฮ้อนแท้เนาะ
แม่นแหละบ่เว้าแล้วทรงสิฮ้อนคันนอนยามหนาวสิอุ่นอยู่ดอก
อ้าโต เจ้าของเฮือนอยู่ทางไหนเด้บัดนี้
เนาะใส่เด้เจ้าของเฮือนเพิ่น ทางทางสิเฮือนเพิ่นบ่ หันกล้องสิเพิ่นก็อ้าวสบายดีเด้อ
<laughs>
โดยยังพากันมาแต่ไสเนาะ
มาแต่เซโน
มาแต่ไสโน
เซโน
บ่
โอ้มาไกลอยู่สันเนาะ
โหมาแต่ทางเฮาโห
บ้านนี้แหละ ไปตลาด
โอ
อืมโดยโดย
้แม่นบ่ โดยโอ้เจ้าว่าเป็นเจ้าของเฮือนแล้วว่าแต่
บ่
อ้าเจ้าเป็นผู้ใดซะ
มาแวะซื่อบ่
โดย
โอ
อื้
โดยโดยอ่ะซะขอบใจเด้อ
ม
โดย
ขออนุญาตย่างมาทางนี้ก่อนพี่น้องเลย
อ้าว
อ่ะ
พื้นน่ะซึ่ง
โดยสบายดี
สบายดีเด้อโดย
โอ
อืม้
เฮือนเพิ่นไปเองเจ้าว่าเป็นเจ้าของเฮือน
หลังไหนเฮือนเจ้านี่บ่
เด้หลังนี้แหละ
อืมคือมาเฟดแล้วเนาะนี่
อ๋อ เอาเจ้าบ่ชื่อว่าแม่เฒ่าอุ่นหรือว่าได้ได
<laughs> สิเตี้ย
โดยแม่บ่ได้
อืม
พ่อแม่ชื่อแม่เฒ่าอุ่น เจ้าเป็นลูกสาวเพิ่น โอ้อันนี้มันอุ้มลงมาเลยบ่อันนี้ได้ไหนอันนี้
อุ้มลงมาหมดเลยนะ
โอ
อ่ะนี่ไม้เนี่ย
้ ตะกี้เป็นเฮือนสูงบ่
โดยเป็นเฮือนสูง
ดังนี่บ่
เฮือนนั่นนี่มันมีช่องหลัง
อืม
เฮือนหลังหลังที่สามเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่
อ๋อเฮือนเฮือนเจ้าเบิดสองนี่บ่
โดย บ่เด้เจ้าของเฮือนหลังหนึ่งกะเพิ่นอยู่ในพี่
อืมอ๋อ พี่น้องเอ้ย
โหเนาะลงมาผิดเบิดเลย
โดย
มาก็เห็นในคลิปพี่น้องบ่เคยรู้
ลงเบิดเลยนะ
หมุนอุ้ยปุ้ย
เคยเห็นจักเทื่อ
<laughs>
ฮะว่าสิ
พี่ดึกเนาะ
เอามาพี่ย
อันนี้ก็พัดไป
อืมไป
เคยเห็นจักเทื่อได้ตอน ตอนลมมันมานี่เพิ่นอยู่ไสเด้
อ๋อเด็กๆยังบ่ฮู้ว่าตะกี้
อืม
บอกเพิ่นเลยลงมา
โอ้ อ้าวสบายดีเด้อ <laughs> เลย
อ่ะเด้อสบายดี โดย
อืมเนาะ
ลงมา
บ่ครบบ่มานี่
บ่บ่ครบจ้ะ
เนาะ
ยันมันครบเลยเนาะ <laughs> เลยเลยเลย
อืม
ว้า
มีวางนั่งแล้วเนาะครับ
โต เอาไปนั่งโยมเพิ่นก็ได้ไป
เพื่อนก็อยู่ห่มพู้นแล้ว
นั่งอยู่พุ่นแล้ว
นั่งอยู่ห่มพู ว้าโตเนาะ
ผิดแล้วมานั่งผิดแล้ว
มีแต่กระโปะกระปอง
จักเก็บยังบ่แล้ว
เลยเลย อืม
นั่งไปแล้ว
ทันเก็บทันเมียนอยู่บ่ตั้งแต่ลมพัดพุ่นบ่
เก็บได้เฮ็ดเฮือนมาก็แล้วอัน
โอ้แม่นบ่
อันนั้นเนาะ
โดย
โอ้
นั่งตากแดดนี่แหละ
เพชรก็มีเนาะ
โดยสบายดีเด้อยาย โดยยาย
โดยสบายดีเด้อ
อย่า
นั่งแต้มปูนอยู่สบายดียาย
อ่า เห็นหงอยู่บ่
โดย อ๋อยังเกี่ยวหมากบ่
อืม
อ๋อแม่งกันสองคนเป็นพี่เป็นน้องกันบ่คือ
เอ้ยน้องบ่
โอ้
หมู่คู่นี่แหละมาลิ้นน้ำเพิ่นมาลิ้นน้ำมา
อ๋อใช่สามีไม่เฒ่า
อืม
กินหมาก
อุ่นนะผู้ใด
นี่เด้อันนี้เด้ไม่เท่า
โอ้เจ้าบ่
โดยโดย
โอ้เจ้าว่าเป็นเจ้าของเฮือนนี่
เออ
อ๋ออันนี้เพิ่นมาเล่นน้ำเจ้า
มาเล่นน้ำมัน
อ๋อโดยโดย
เอ้าใช่ไหม
อ่ะ
ใช่แล้วแม่
โอ้ไม่เฒ่าเพิ่นอันนี้ลูกสาวบ่หรือว่าได้ได้นี่
ลูกสาวนี่
นี่ลูกสาว
อ๋อ
อืมขึ้นมาเทิงพี่ก็ได้เห็นกัน
ขึ้นนั่งเฮียงไม่เฒ่าก็ได้เจ้า
<laughs>
อ๋อ
เอาใส่เพิ่นได้อะดิ
เฮือนซานเพิ่น ที่ว่าลมพัดเฮือนเจ้าไปบ่ไม่เฒ่า
อ่ะ เดี๋ยวลูกนี่ไผเด้อ
ตอนลมได้ลงเฮือนไปแล้ว
เอา ชุมอยู่ก็อยู่แล้วอยู่ในพื้นตาราง
โดยโดย
อ๋อเห็นบ่ ฟ้ามันบ่
ตอนลมพัดมาตะกี้อยู่เพื่อนหลังไหนตะกี้นะ
อยู่ที่นี่แหล้วบัดชุมแล้วแซวๆเด็กน้อยก็แซวๆอยู่บัด
อืม
ลมไม้ให้เพิ่นก็ไปทั้งไฟทั้งมันแล้วก็
ปบไผปบมัน
ปบไผปบมันแล้วเด็กน้อยก็จักไปทางไหนจังวะตกน้ำก็มีตกพระคลองเบิ่งนั่นก็มีลงทางไป
ว้า
เด็กน้อยฮะ
ตก
เออ
เอาสร้างว่า
น้ำน้ำ
ลงของนี่
อืมผีดึกเนาะ
เพื่อนนี่เป็นเพื่อนอันสองสั้นบ่หรือว่าได้ถึงมันพัดไป
ชั้นเดียวนี่แล้ว
อ๋อ
ว่ามันสิสองชั้นสามชั้นดอกชั้นเดียว
สั้นเดียวเลย พัดปิ้วพัดไปเลยหลังเขาหลังคา
อ้าวพัดไปเลย
ปา ดโต
ตัวนั้นมันฆ่าชาวพันธุ์ชาวไผ่กับบ่ฆ่าชาวไผ่เห็นคนตาย
คนตาย
เออก็มัน
แบบมันพัดไปแล้วมันฆ่าเสาไฟ
เออ มันพันบ่เจ็บเออพวกมาว่าสิ
โอ้ว่าสิเฮ็ดแต่งงานบ่
เออว่าสิแต่งงานแหละ
ก็เลยบ่ได้แต่งเลยบ่แนวใด
บ่อย่าเลยฮักก็แต่งสองชั่วโมงเห็นแล้วเครื่องของจังยังกองยังบ่นี่
อืม แต่พอยังแบบว่า
ยังบ่ได้เก็บเออ
แม่นผู้ใดแต่งงานน่ะ
เมื่อเฮือนนำพระเจ้าลูกสาวผู้นี้แหละ
อ๋อเมื่อเฮือนผัว
อ้าว
โดย
ยังไม่ได้ไหวเห็นนะยังเก็บกองไว้นำกระจอกกระแจ
หาก แล้วงานเนาะจังพ่อคือสิหกๆจักหน่อยเนาะ
อืม
<laughs> หากแล้วงาน
ฮักก็แล้วงาน
โดย อืม
ยังไม่ได้แปลงยังไม่ได้เก็บ
ฮ้อนเนาะฮ้อนแดดเนาะ
มือห้อนที่ใจสิหลุดสิขาดเลยเด่น นั่งอยู่กูบ่เห็นนะพาชักเพิ่นมาชักยาให้เมื่อย
ใคร โดย
จักปีแล้วเจ้าน่ะแม่เฒ่า
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
โอ้เจ็ดสิบห้าปี
อืม
แม่เฒ่านี่น่ะเป็นหมู่กัน จักปีใช่แม่เฒ่าผู้นี้ซ้ำกัน
พุ่นเราอยู่ ที่ซ้ำกันนั่นแหละ
อ๋อเป็นหมู่เดียวกัน
รุ่นรุ่นข้าวเดียวกันเนาะ <laughs> อืมทางเอื้อยจะซื้ออะไรเนาะ เอื้อยแด่ โดยอันนี้ลูกบ่
เพิ่นเด้อันนั้นก็ลูกสาวว่าผู้นี้ก็ได้
ลูกชาย
อันนี้ผู้นั้นก็ดี
ซื้อ อืมซื้ออะไรลูกชายนี่
ชื่อช้างชื่อเชื่อ
สร้างเสือ
โอ้แต่แต่ย่านแท้
อ๋อซื้อเสือซื้อสร้าง
<laughs>
อันนี้ก็ลูกสาวเจ้าบ่แม่เฒ่า
เนาะ
อยู่เว้ยอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละเพิ่นเป็นอันนั้นอยู่ในนี่
อืม
แล้วมาขออยู่ขอม่นน้ำเพิ่นอยู่ในนี
โอ้เจ้าน่ะมาอยู่นำลูกสาวเอาผู้นั่นเด้ซะ
้ อันนี้แหละลูกสาว
อันนี้ลูกสาวอันนี้
อืม
ลูกหยังค่ะ
อันนี้มาอยู่น้ำเพิ่นเพื่อนเพิ่นอยู่นี่ดินเพิ่นอยู่นี่มาขอ
อืมแบบว่ามา มาขอพักน้ำเพิ่นบ่
เออมาขอผัก
เจ้ากับผู้นี้น่ะมาอยู่นำเพิ่น
เออ
อืมได้
แม่น่ะมาอยู่นำลูก
อืม
ประมาณนี้
ได้แม่นะบ่ได้มีดอกมีดินบ่ซะ
อืม บ่
บ่มี
บ่
ที่ดินตอนหญ้าบ่ได้มีเนาะได้มาขอเช่าขอพักน้ำเพิ่น
บ่ มาขอเช่าขอผักขอเช่านำแล้วนำลูกนำ
โอ้มาอยู่นำลูก
อืม
หลาน
ลูกผู้ใหญ่บ่อันนี้นะว่าได้ได
หลานบ่
ลูกหลานนี่แหละ
อืม
อ๋อเอาผู้นี้
มาขออยู่น้ำหลานซื่อๆสะบุญเลย
ขออนุญาตเด้อจ้าเจ้าโอ้บ่ได้มีอันพ่อบ่ของลูกนี่
บ่ พ่อมันตายตั้งแต่มันยังอยู่ในท้องอัน
อ่
อ๋
นี้
า
พ่อมันตาย
อ
ยังมันอยู่ในท้อง
อ๋อพ่อตายแล้วบ่ได้เอาพ่อใหม่บ่
บ่ไม่เอาไป อยู่
อืม จักปีแล้วลูกฮะ
อันนี้พระชิหูว่าป้า มันจะว่างเจ็ดปีนี่แหละ
ประมาณเจ็ดปีเนาะ
เออ
อืมเข้าโรงเรียนอยู่บ่
ผู้อ้ายมันเจ็ดแปดเก้าปีเลยค่ะ
ถ้าเจ้ามาอยู่นำเพิ่นเจ้าอยู่ไสซะปกติที่เจ้า
อยู่บ้านใหญ่เลยมัก
อ๋อ
เกิดมาจำว่าบ่เห็นพ่อเห็นแม่ อยู่ในทางบ้านกลางเมืองไป
เจ้าหั่นเด้ซะ
อืม
เออค่อยก็คือกันแหละ
เอาเจ้าน่ะบ่มีเฮือนบ่มีซาน
บ
พ่อ่เฒ่าเด้ซะ
พอเฒ่าก็เสียตั้งแต่เขาก็บ่ทันอันนั้นบันได
โอ้ โดยโดย
แม่ก็คือกัน พ่อก็คือกัน
มาอยู่อาศัยน้ำเพิ่นผัดลมพัดเฮือนไปซ้ำ
เออ เออ มาอยู่อาศัยนำเพิ่นบัดลมพัดเฮือนไปเสีย
<laughs>
ก็เบิดคือกัน
โดย
เออเพิ่นก็บ่มีคือกัน
แล้วนี่ เพิ่นก็บ่
หั้นเด้
อืม
มีลูกบ่มีผัวคือกันเพิ่นก็
เว้าง่ายครับ
อยู่พร้อมอยู่นำกันบ่
อ้าวเพิ่นก็บ่มีลูกบ่มีผัวคือกันอ้าวมีแต่แม่ฮ้างแม่หม้ายมาโฮม
มีลูกก็แล้วบ่มีผัวไม่ห่าง
เออ
กันบ่
ใหม่ๆอยู่นำกัน
มาโฮมมาโฮมกันยังว่า
อ๋อเลากับผัวเลาไปไสอะนะ
ผัวป๋า
อ๋อ
อันนี้ก็
แต่ลูก
แม่หม้ายเนาะ
อันนี้ก็ได้ซันแม่เฒ่าอันนี้ก็บ่มีผัว
แต่ลูก
ใหม่ๆคือกันแล้วนี่ก็
บ่แม่เฒ่านี่ก็ป่วงอยู่ไทยทางบ้านรู้จักแล้วบ่
โอ้ยโดย
<laughs>
ป่วงอยู่นำไทยทางบ้าน อันนี้ไปหาชนหั่นชนนี่ไผลูก
รุ่นลูกรุ่น
อ
คนหนึ่งก็บ่
หลานนี่แหละ
าโดยโดยโดยเว้าง่ายก็แม่ฮ้างแม่หม้ายรวมนี่เบิดเนาะ
มีอันนี้ อืม
โอ้ย
เป็นเมืองลำแลน่ะบ่บ่เป็นดอกยังมีผู้ชายอยู่เด้นี่
เออเป็นแม่
มีผู้ชายอยู่เด้นี่
เอองมหาก็มีผู้ชายอยู่
<laughs>
<laughs>
ใช่นี่แหละนั่งดีๆลูกอืม
เอ้
อ
อยากกิน
ยเนาะอ๋อ
า
กุยบอกเอาเอาน้ำ
ฮึ
เอาเอาก็บอก
อ้าวกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
โอ้เฮาก็ผ่านมาทางนี้เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่ได้เคยมา
ได้แวะ เยี่ยมยามเบิ่ง
บ่ เห็นผ่านมาเห็นได้ยินทางบ้านใหญ่แล้วเพิ่นเว้าว่าอันนี้เฮาก็เลยเอ้าอยู่ไสเฮือนว่ะพากันเลาะมาเบิ่งก่อนนะว่า
เดี๋ยวแน่มาเบิ่งว่าเอ้าสองหลังนี้บ่วะคือคือแน่วะ <laughs> แวะถามเบิ่ง
อันนี้เพิ่นปลุกขึ้นแต่ดนแล้วบ่ซะอันนี้
แม่นเลยของอยู่ เฮือนแต่อีพ่ออีแม่เพิ่นพุ่นละว่านี่เออ
กระต๊อบนี่ได้อันเฮ็ดอันนี้นะ
บ่แล้วเฮ็ดใหม่แล้วเฮ็ดบ่เฮิงนี่แหละ
เฮ็ดไม้ค่าลมพัดนี่บ่
เออข้าลมพัดเลยก็พัดเอาเสาเก่าอันมันล้มลงแหละเฮ็ด
เลยเฮ็ดเป็นสองหลัง
โดย
เออ
ตะกี้น่ะหลังเดียวบ่
โดย
บ่ผู้คนละหลังหั้นเด้อันเนาะๆเออ
ถ้าตอนที่ลมพัดไปนะมัน
คนละอัน คนละอยู่คนละเฮือน
พัดไปเบิดสองเลย
ช่องชามนี่แหละนี่ก็เบิดเฮือนลูกเพิ่น
พับกันลงก็แม่น ตัวนี้ก็พับลงจังซี่
เว้าง่ายก็มีสามหลังเนาะ
โดยชาม
มีสามหลังไปเบิดเลย
พัดไปเบิดสาม
โดย
ตัวนี้ก็เบ้นนั่น
อืมตัวนี้ก็มุนปุ้ยสังสอบเป็น
อัน
ยังพวก
สีกะ
นี้มามุงใหม่บ่อันนี้น่ะ
กำลังอะ พวกมันนี่พวกเฮ็ดอันนี้บ่ทันได้อยู่ได้เพียงดอกขึ้นมานั่งแล้วบัดนี้
บ่แล้วมุงไว้แหละ
โดยโดย
เพิ่นก็ยังบ่แล้วเวียกแล้วเวียกแล้วเพิ่นม้างแล้วย่านคือกันยามมันลงไปใช้กลางคืน
โดย
มันหักหมดแล้ว
ใจมากเลยนี่
อืม
นาเซงเนาะอันนี้
โดย
ป้าข้าวนาเซงเจ้าก็เฮ็ดบ่
เฮ็ดนาแซงบ่
เด้นะเพิ่นนี่ก็เฮ็ด
เฮ็ดนาเพิ่นนี่แหล้ว
อ๋อข้าวเพิ่นบ่
นะหน่อยเดียวนี่แหละนี่เด้นี่
อือ
โอ้พอได้กินเนาะ
แล้วช่วยกันโดย
พอได้อือ
ข้าวนาเซงเฮ็ดปีหนึ่งสองเทื่อบ่สิ
อืม ว้าตอนน่ะ
สองเทื่อก็อึด
หือ
สองเทื่อ
สองเทื่อก็อึดมันบ่ได้คือปีแห้งลุบ
อ้าวส่งส่งสิได้เฮ็ดสองเทื่อ
เฮ็ดสองเทื่อจั่งสิได้แล้วเพิ่นว่าลูก
ลุบได้ปีนี่
รูป
เออ
อืม
มันบ่มีฝนตกหำแต่เก่ายังก็ฝนตกหำขับไปสีก็มุ่นเข้าก็ดีแต่เก่าบ่อื้อมันบ่งาม
มันบ่งามบ่ อาโดยโดย
สีก็ บ่เป็นตากินนะว่าข้าวหักบ่
ข้าวนาแซงกับข้าวนาปีก็ขออนุญาตนำเนาะตัวใดแซ่บ
ต่างกันนะ ก็ได้สิบเท่านะปี
เป็นหยังคือข้าวคือกันเนาะแม่เฒ่า
เข้าคือกันกับมันฝนบ่หำ
คนเนาะ
โอ
มันอันนี้
อ้
มันเป็น
ปีนี้ฝน
า
ข้าวฝนบ่ห่ำแล้วมันเป็นแข็งคลอดคอดแคด
แข่ง
เออ มันเป็นกระปอกกระแปกค่ะ
บ่ โอ้เป็นคือข้าว
โดยโดย
คล้ายๆเขาเขาปลาย
บ่สุกบ่
เออเออเออหนึ่งนี่คือข้าวบ่สุก
เขาหยัง
โอ้มันเป็นข้าวแบบมาเฮามาบัดนี่เนาะ
เออ
แบบกินแล้วมันบ่นุ่มบ่นวล
นั่นเองหายมุนมุนนะแม่นแล้วเขานะ
เออ
อืม
อ๋อ
มันบ่งามเนาะ ส่งสีคือกันแท้เนาะ
คันบ่ เนาะ บ่คือหรอกข้าวฝนบ่ห่ำเด้มันเป็นมีแต่น้ำทั้ง
บ่คือฝน
โดยโดย
พื้นเนาะ
ฝนบ่หามีแต่น้ำทางพื้น
มันมีแต่น้ำทั้งพื้นมันบ่มันมันมันบ่ได้เลี้ยงหมาก
น้ำก็บ่เพียงพอมันปานใดน่ะน้ำก็บ่เพียงพอมันบ่มีน้ำ
โดย
คือเฮาเฮ็ดนาปีมันน้ำประจำเออฝนตก
นาปีฝนมันตกเนาะข้าวมันก็เลยนุ่มเนาะ
อันนี้ฝนบ่ตกใส่สักบาทนี่แฮกกะเต็กเลยไปชี้นี่มุนคือเข้าป่าอยู่ดิ กินก็จะสู้เว้าดอกข้าวบ่ได้ประมาทอาจคุณดอก
โดยโดย ถือว่า งานต่องานแต่งก็หาหากันแล้วเนาะ
เออหากันแล้ว
งานแต่งก็
หากันแล้วมื้อชื่นมื้อวานนี่นะ
โดย
ก็ต้องมืองานแต่งนั่นแหละ
ก็โต มื้อสิเฮ็ด
ที่มันลมล้มมา
ตื่นมาก็กิน
อุ้มไปเลยติ
ตั้งเอาไปเลยเห็นน่ะก็โอ้ย มาเฮ็ดขอเฮ็ดกินใช่บ่
มื้อนั้นเลยยกยกเลิกเลย
วะ เออยกเลิกอย่าเลย
ยกเลิกแล้วบ่มีบ่อนแต่งเนาะ
เออ
<laughs>
บ่มีบ่อนตั้ง
มีหม้องอยู่เด้
เพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชายเขาเฮ็ด
มันสิจัดงานเนาะ
อ๋อ
ทางมันยิงบ่ได้เฮ็ดหาก็เฮ็ดมื้อชื่นเมื่อวาน
มันบ่มีบ่อนเฮ็ดเนาะ
อืม
เออ
โดยโดย ก็ ถือว่าจบสิ้นเนาะงานแต่ง
กับกับไปเต็มอยู่เฮือนหลังนั้นแหละเฮือนหลังนั้นนั่นก็ไปคือกันเฮือนหลังนั้นก็ดีสังกะสี
กระต๊อบกระแทบก็ถือว่าเรียบร้อยเนาะบัดนี้
เออที่อยู่ในกระต๊อบนี่จักยามใดแล้วบาดนี่อยู่กระต๊อบนี่
พอได้ชนได้เช้าแล้วบัดนี้
ถ้ามีพุ่นแหล้วเนาะ ถ้ามีพุ่นแล้วจังเฮ็ด
<laughs> อันนั้นแหละจักยามใดแล้วสิมี
<laughs>
<laughs> มันบ่มีผู้หาให้กระเต็กแล้ว
เพิ่นผู้นี้น่ะมีลูกสองคนเจ้าน่ะ
เออมีสองคน
โอ้ผู้ชายเบิดบัด
ผู้ชายเบิด
บัดเอื้อยผู้นี้เด้ค่ะ ลูกจักคนแล้วน่ะ
สี่คน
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 อืม
มีครอบครัวเบิดแล้วบ่
ในครอบครัวนี่
ยังสองยังสาม
ยังสามอยู่ในเฮือนนำนี่ผู้ชายสองมันยิงผู้หนึ่ง
อ๋อ
อ๋อแบบผู้หญิงผู้หญิงสองให้สองเนาะ
สองครอบครัวเนาะจะเห็นเนาะ
อืม
ไปหับเขา
โดย ก็
หับเขาเนาะ
นอนคืนทั้งสีเอ้าให้เนาะว้าวไอ้เนาะ
โอ้ยนี่นอนในนั่นแหละ
มานอนอยู่พี่แล้วมันเย็นกลางคืน
บ่หาได้นอนในเตียง
อ๋อ
<laughs> นอนอยู่เตียงเลย
เออ
อ่
ข้าวมื้อ
เครื่องของเพิ่
า
เช้า
นก็ยังบ่ทันได้เมียนอยู่พี่น้องเอ้ยหากันแล้ว
โดยโดย
นั่นแล้ว
งานแต่งเมื่อวานซืนนี่ก็ได้บ่ได้ลม
แล้วเฮ็ด
ยังไม่ได้ไหวไปสั่งยังไม่ได้ไปสั่งยังกองกระ
พัดไป
แล้วตูบแล้วตูบกะเฮ็ดเฮือนเลย
เพ่งอยู่
โดย
<coughs> เป็นหวัดเป็นไอเด้
อืม เกี่ยวข้าวอยู่บ่นี่กะลงไปเกี่ยวอยู่บ่
ลง
เกี่ยวได้จักมื้อได้ข้าวนี่
สองมื้อ
สองมื้อ อืม แต่ละปีน่าจะชอบข้าว
มีลายแล้วปีละ เช้าเลยเช้าไปนี่นะน้อยเดียว
สาวสาวปลาย
โดย
อ่าโดยโดย
บ่ได้เปลี่ยนนั่นก็สี่ห้าสิบนี่แหละคำอย่างได้ก็ดีอือคำมันเออคำน้ำมันนะเพียงพอ
คันได้สี่ห้าสิบเนาะ โดยโดยโดย
ฝนตกหำมันทำว่าจังซี่สิดอก
โดย
ฝนมาตื้มลงให้น้ำคลองแด่
<laughs>
น้ำ ฝนแด่ตื้มใส่กันผัดได้แด่
เอาบัด โดย
มาเยี่ยมยามซะนี่แหละเนาะ
แวะมาเยี่ยมมายามมื้อนี้
เอ้ย
อ่ากะ
ก็มีแต่สิขอตัวกลับซะก่อนบัดนี้
โดย
เออ โชคดี
อ่าเอา พอได้ซื้อปลาไหลปิ้งนัวอ่ะ
แม่น
ห้าสิบพันโดย
ให้ทั้งแม่เฒ่าเนาะเพิ่นก็เฮาก็ให้ห้าสิบพอได้ซื้อปลาเด็กไปงัวมันเป็นครอบครัวเดียวกันเด้อแม่เฒ่าเด้อ
ให้รู้ให้กว้างให้กว้างให้ห่างให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อผู้เจ้าก็ดี
โดย
โดย
โดยเนาะ
มาเบิ่งผู้ข้ามาโพดผู้ข้าเออ
ทาง โดยสาธุเนาะบ่
โดยอ่ะอยู่ดีมีแฮง
บ่สิเจ้าเด้อบัดนี้เด้อ
โดยอ่ะจังไดก็อยู่ดีมีแฮง
โดยอยู่ดีมีแฮงเนาะ
จะสู้ต่อไป อ่ะสบายดีเด้อ
โดยเฮาก็ได้มาแต่เยี่ยมยามซ้ำนี่แหละจักมื้อใดสิได้มาอีกบัดนี้
โดย
ฟังไปเรื่อยๆเนาะ
นี่ก็ไกลมา
เทื่อมีโอกาสก็สิได้มาอีกอยู่เด้อ
โดยโดยโดย
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเนาะให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เฒ่าสองสองตายายสองยายเด้อ
สูให้อยู่ดีไม่แห้งเจ้าก็ให้อยู่ดีไม่แห้งให้กว้างให้กลางเบิด
โดย
โดย
ผู้ผู้คนแหละ
โดยสาธุเนาะผักเซาสัวข้าวพี่น้องเลยทางผิดมาหาได้
โดย นี่ละพี่น้องเนาะ กระตอบกระตอบถือว่ามาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยทางหมู่บ้านนี่ก็ถือว่าเทื่อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะกลายมาเลยแวะมาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยอ่าก็ถือว่า <laughs> หมู่บ้านนี่ก็ว่าไรพี่น้องเอ้ยเนาะมีใหม่มีแต่ใหม่ๆพี่น้องเอ้ยมีห้างมีใหม่อยู่นี่เบิดมีแต่คนมีผัวว้าโตพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวซีก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวสีแต่ต้นจนจบได้บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี